ครับวันนี้ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับอีกค่ำคืนหนึ่งวันนี้น้าเข็มจะมาเรียกหยาดน้ำฟ้าพาเพื่อนๆสมาชิกมาดูนะครับการเรียกหยาดน้ำฟ้าธราวดีหยาดน้ำฟ้าธราวดีก็คือ เอ่อเหล็กไหลที่มันเป็นเหมือนปรอทนะครับเป็นน้ำนะครับ ทางทางฝั่งสายวิชาทางน้าเรียกว่าหยาดน้ำฟ้าธราวดีเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเรียกได้ยังไงนะครับไปเราตามไปกันดีกว่าเข้าป่ากัน ไปเลยครับผม ตามน้าเข็มเข้าป่ากัน หลังจากที่เราไหว้เจ้าที่ศาลหน้าถ้ำนะครับเราก็เข้าไปในถ้ำเพื่อไปทำภารกิจอัญเชิญหยาดน้ำฟ้าธราวดีกันครับตามกันไป เพราะว่าเป็นถ้ำที่มีความชื้นตลอดทั้งปีนะครับ เป็นถ้ำที่มีความชื้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณถ้ำอ่ะมันจะชื้นมีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลาเราก็ต้องเลือกถ้ำที่เป็นด้วยแล้วก็มีไอเย็นไอดินอยู่ตลอดนะครับ เหล็กมันก็ การเชิญเหล็กไหลเนี่ยเรา มันเชิญได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับแต่ว่าที่เราเลือกเวลากลางคืนก็หนึ่งอากาศมันเย็นแล้วก็เหล็กไหลเขาออกมากินน้ำค้างออกมาหากินอะไรของเขานะครับพอกลางวันเนี่ยเขาจะ พักผ่อนน่ะเข้าไปอยู่ในถ้ำลึกๆเพราะฉะนั้นใครจะไปเรียกเหล็กในกลางวันก็พยายามไปหาถ้ำที่มันลึกๆนะครับแล้วก็มืดๆลึกๆมืดๆ เนี่ยความยากลำบากของการเรียกเหล็กไหลมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับจริงๆแล้วนะคนที่แสวงหาจริงๆนะครับแล้วเราที่จะเดินทางลงมาเรียกเหล็กที่สู่ภาคใต้นะครับแหล่งของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นกว่าจะได้ไปแต่ละชิ้นเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆว่านักเข็มแต่ละอย่างนี่กว่าจะได้แต่ละอย่างก็ขับรถมาไกลนี่ขนาดนักเข็มอยู่ที่กรุงเทพนะก็ลงมาจังหวัด ทางภาคใต้นะครับก็กินเวลาเดินทางถึงแปดชั่วโมงค่าใช้จ่ายแต่ละพิธีก็หลายหมื่นทีเดียวเลยนะครับแล้วแต่ละครั้งเอาแน่นอนไม่ได้ว่าจะได้ไล่มากได้น้อยถ้าได้น้อยก็ไม่คุ้มนะครับเพราะนี่นะอยากให้ทุกคนได้เข้าใจด้วยว่าความลำบากตรงเนี้ย มันมีอยู่จริงๆนะครับ พระวันทนังพรหมเมธพรหมังอินทรังเทวันนังอาจาริยะเทวธรณีคงคานังสัพพะเทวานังเทวตาอาคันตุกะสาธุกังมุนีวัจนังนมัสสาการิยะเทวะโสถีพระวันตุเมข้าพเจ้าขอน้อมถวายดอกไม้ธูปเทียนเพื่อเป็นการสักการะวันทาพระพรหมพระอินทร์เทพเทวดาทั้งหลายครูอาจารยานทุกแห่งหนแม่ธรณีแม่พระคงคาล้วนแต่องค์เทพเทวาทั้งหลายเทวดาที่ล่องหนสัญจรไปมารุกเทวดาพฤกษเทวาสัมพุทเทอัตวีสาจาทวาตสาจาสหาสเกปานจัสสหาสานินามานิศีลสาอาหังเตธัมมันจะสังฆังจะอาทะเลนานามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปาทเวอเนกะอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต เทวาสาวังมันเทวาสาวังอิสีสาวังมอิสีสาวังมุนีสาวังมานมุนีสาวังสบริสาวังมหาสบริสาวังพุทธสาวังปเจกพุทธสาวังอรันตสาวังสัพพสิทธิวิชาตลนังสาวังสัพพโลกายนังสาวังอินทาสาวังมหาดีอินทาสาวังพม เนี่ยเห็นไหมฮะว่ามีหยาดน้ำฟ้าอยู่ในนี้นะครับ เห็นไหมฮะต่อไปเป็นการเก็บนะครับดูนะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับวันนี้ ได้มานิดๆหน่อยๆก็เหนื่อยครับเพลียหน่อย ทุลักทุเลฝนตกด้วย ลำบากครับ <laughs> นี่แหละการหาเหล็กไหลจริงๆนะครับ ปู่ผมกลับก่อนนะ วันหน้ามารบกวนปู่ใหม่นะ วันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ได้หยาดน้ำฟ้าธรดี ตามที่ใจต้องการนะครับ ว่าที่หามเพราะว่าจะต้องเอาไปสร้างพระครับ ว่ากันว่า อนุภาพของหยาดน้ำฟ้าธรดีนะครับถ้าเกิดใครที่มีพระที่ ชุบหยาดน้ำฟ้าธรดีนะครับครอบครองนะเมื่อเข้าป่าหรือโดน แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับโดนพิษอะไรนะฮะเป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับทางเลือกสุดท้ายนะครับ เอาพระที่ชุบหยาดน้ำฟ้าธรณีแตะไปที่แผลเพื่อให้เขาดูดพิษทางเลือกสุดท้ายนะถ้าขันชะนอกได้ดูดพิษอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้ากันเหนียวเพื่อความมั่นใจนะคะเอาพระที่ชุบหยาดน้ำฟ้าธรณีแตะไปที่แผลนะครับและให้ดูดพิษเพราะหยาดน้ำฟ้าธรณีเชื่อกันว่ามีอานุภาพที่ดูดพิษ พวกนี้ได้นะครับเป็นของหายากสิ่งหนึ่งในสายวิชาอัญเชิญเหล็กไหลสายนี้นะครับหยาดน้ำฟ้าธรณี เรื่องการไปอยู่ในถ้ำอ่ะเคยเข้าไปอยู่คนเดียวครับ เข้าไป ฝึกสมาธินะครับหลายคนก็ถามนะเขียนว่ากลัวไหมถามว่ากลัว ทำไมไม่ใช่ไม่กลัวกลัวผีเจออะไรไหมก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะกลัวแต่ด้วยความที่เราคิดว่า เราก็เคยได้ยินว่าพระเกจิอาจารย์หรือพระหรือบางคนที่มันไปอยู่อ่ะมันก็มันไปก็ไปอยู่มันไปอยู่ของคนเขาคนเดียวก็อยู่ได้เพราะนั้นเราก็มานั่งคิดพิจารณาว่าไอ้คนที่มันไปอยู่ได้มันก็คนนะมันก็มีมือมีเท้าแบบเราอ่ะมันปกตินะมันก็อยู่ได้ผมก็ว่าผมก็ต้องอยู่ได้ นะผมก็เลยเข้าไปอยู่และอย่างหนึ่งเรามา เดินสายเนี้ยคือเรียกเหล็กไหลเนี่ยเพราะงั้นก็เลย ลองฝึกตัวเองดูรู้จัก ฝืนอ่ะมันก็ต้องเริ่มจากฝืนอ่ะถามว่ากลัวไม่กลัวนะแล้วจะทำยังไงอ่ะกลัวอยู่กับที่เหรอก็ไม่ใช่เราจะอยู่กับมันได้ยังไงเพราะนั้น เราก็ต้องไปให้ได้เหมือนกันเราจะไปอยู่เข้าไปแล้วจะไปอาศัยอยู่ไหนเราก็ต้องเข้าไปแล้วฝืนฝืนความรู้สึกความกลัว กลัวมันเกิดจากอะไรกลัวให้เราคิดไปล่วงหน้าคิดไปก่อนล่วงหน้าโอ้มันมีนู่นนี่นี่ทั้งทั้งที่มันไม่มีก็ได้เพราะนั้นเนี่ยจิตเนี่ยสำคัญอย่าไปคิดมันมากนะครับ เรื่องบางเรื่องก็อย่าไปคิดมันมากเรื่องบางเรื่องก็คิดได้แต่ว่าเรื่องอย่างเงี้ยอย่าไปคิดพอคิดมากก็ฝ่อไปแบบจิปาถะเลยคราวนี้แล้วพอมันมันเข้าไปครั้งที่หนึ่งได้ใช่ไหมครั้งที่สองได้ครั้งที่สามมันก็จะเริ่มชินของมันเองแล้วสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรคราวนี้เราก็จะไปอยู่กับมันอ่ะอยู่กับ ปัจจุบันอยู่กับเขาแล้วก็เรียนรู้กับเขาไปเรื่อยๆแล้วมันจะได้เอง นะครับเนี่ยสิ่งที่ผมไปอยู่ในถ้ำมาเนี่ยเคยเจอไหมเหรอเคยเจอ แต่คุณจะเชื่อไหมผมไม่รู้แต่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องการให้เชื่อหรือฟังหูไว้หูฟังไว้เป็นเรื่องสนุกสนุกก็แล้วกัน ฟังไว้เรื่องขำๆประสบการณ์ชีวิต ผมเคยเข้าไปเนี่ยในถ้ำเนี้ยแล้วผมก็เคยไปเจอ มันเป็น เงาจุดดำๆเงี้ยแล้วมันเคลื่อนในผนังถ้ำอ่ะมันมันมันอยู่ที่นอกถ้ำอ่ะมันไต่อ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเร็วมากเลยเป็นเงาตะคุ่มแบบเร็วมากอ่ะมันไม่ใช่สัตว์แน่นอนอ่ะ นะฮะว่าตอนนั้นผมไปกันสามคนแล้วไปแล้วก็แล้วพอดีผมไม่ได้บอกน้องสองคนที่ไปด้วยนะฮะเพราะผมก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะกลัวเอาแต่ผมมาเห็นเลยว่ามันชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ตึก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 เดินไปเลย นะครับแล้ว มันเดินอยู่ใต้ผนังถ้ำอ่ะมันไม่มีสัตว์ตัวใดจะเป็นกิ้งก่าค้างคาวก็ไม่ใช่รับรองผมผมมั่นใจเลยแต่ว่าผมไม่อยากจะพูดอะไรเท่านั้นเองสองวันต่อมาผมก็มาเข้าถ้ำเนี้ยเพื่อเข้ามานั่งสมาธิทั้งๆที่เราเห็นภาพปรากฏนั้นนะว่าน่ากลัวเหมือนกันนะว่าเราจะเจอไหมแล้วก็ไปนั่งสมาธิพอไปนั่งสมาธิเมื่ออยู่ในถ้ำเนี้ยมันสงบ มันเงียบ พอมันเงียบมันเกิดอะไรขึ้นเสียง น้ำหยดเอยอะไรเอยมันก็พาผวานะมันเสียง ค้างคงค้างคาวแบบก็แก๊กก็แก๊กโอ้น่ากลัวนะไม่ใช่ว่าไม่น่ากลัวน่ากลัวนะถ้าใครตั้งสติไม่ดีตะเลิดเปิดเปิงเหมือนกันนะผมบอกได้เลยชัดเจนเลยว่าต้องตะเลิด เพราะเสียงอะไรก็ไม่รู้มันออกมาก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กไปหมดอ่ะเนี่ยคือประสบการณ์มันทำให้เราต้องมีสติไง อย่าแบบ ตกใจอ่ะคิดมากอ่ะถ้าคิดมากก็จบเลย ประสาทเสีย กลับมานะครับด้วยสภาพสะบักสะบอมนะครับดูสภาพก่อนสดสดร้อนๆแบบนี้นะครับกลับมาเละเทะนะครับ <laughs> ก็มาถึงวิธีการที่จะเอาหยาดน้ำฟ้าเนี่ยออกจากเทียนนะครับนี่นะครับก็มีอุปกรณ์ไม่ยากครับมีดนะครับแล้วก็หยาดน้ำฟ้าที่เราได้มานี่นะฮะ เราทำการเจาะนะครับ เจาะก่อนนะครับต้องเจาะเห็นไหมมาปุดออกปุดปุดปุดออกแล้ว เยอะเปล่าเอ่ยคิดว่าเยอะไหมเนี่ย อ่ะอันนี้ปกติมันใช้ได้แล้วแต่จะจะแงะให้ให้ให้กล้องจับแล้วก็ให้มันชัดนะฮะ นี่ฮะ เห็นยังว่าเขาฝังอยู่ข้างใน เห็นไหมครับ เป็นไงครับ แค่นี้ครับหนึ่งเทียน จิตเดียวนะครับผม มันลำบากมากครับในหนึ่งเทียนได้แค่นี้ เทียนที่เราเทหยาดน้ำฟ้าออกไปแล้วนะครับเห็นไหมมันจะเป็นโพรงเลยครับคือหยาดน้ำฟ้าเนี่ยจะเข้าไปกินในไส้เทียนตรงนี้เนื้อเทียนแทนเอาไปเลยนะครับ เห็นไหมฮะมันเป็นโพรงนี่นี่ผมไม่ได้ไปขุดนะ อ่ะมาดูอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นเล่มที่ใหญ่สุดนะครับว่าหยาดน้ำฟ้าจะเข้าไปขนาดไหนนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับวิธีการเจาะ ลุ้นกันมาเยอะแต่ว่าผมนักเขียนไปดูเล่มนี้น่าจะเยอะกว่าเพื่อน เดี๋ยวทดลองหยาดน้ำฟ้าในนี่วัชรธาตุนะครับที่ไปเชิญมานะครับ
นั่นนั่นนี่
จริงเรียบร้อยนะครับจะถูแล้วนะครับปื๊ด วาวทั้งแผ่นเลย
อืม
เนี่ยหยดเดียวเห็นไหมจิ๊ดเดียวเห็นไหมพ่อเห็นยังว่ามันจิ๊ดเดียวแล้วโอ้โหดู ทำให้พระวาวได้ขนาดนี้ เนี่ยหยด หยดเดียวนิดเดียวมีค่า เห็นไหมหยดเดียวนิดเดียวมีค่า